หลักสูตรไขความลับสู่ความมั่งคั่ง The Secret to Wealth หลักสูตรพิเศษที่จะเปิดเผยความลับเพื่อยกระดับความมั่งคั่งในชีวิตของคุณ หลายคนมีคำถามในใจว่า ความมั่งคั่งสร้างได้อย่างไร ทำไมบางคนขยันเท่าไหร่ก็ยังไม่รวย บางคนฉลาดมีศักยภาพมาก แต่ทำไมไม่รวย จิตใต้สำนึกของคุณปิดกั้นความร่ำรวยอยู่หรือไม่
ฉันเป็นคนดี ฉันสมควรร่ำรวย
เราเกิดมาเราอาจจะต้องรวยชาตินี้ไปรวยชาติหน้า แต่วิธีการที่เราไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าเป็นอย่างนี้ เราก็ทำงานแบบเดิมๆอันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตหนึ่งที่ทำให้เราไม่คาดจะมีอย่างนี้อีก ผมคาดว่าผมคงจะมาอบรมอีกหลาย ๆ ครั้งนะครับ
มันก็เหมือนปลดปล่อยเลยนะสิ่งที่เราหนักอกหนักใจมาเราคิดไม่ออกว่าเราจะแก้ปัญหายังไง ซึ่งมันเป็นปัญหาเหมือนเส้นผมบางภูเขาอะพอมาอบรมวันนี้ กับการที่เราได้อ่านหนังสือ The Secret มาแล้วเราก็มันเจออาจารย์วิธีการแนะนำเนี่ย มันยิ่งกระจ่างแจ้งออกมาหมดเลยว่า เฮ้ยฉันก็ทำได้ในสิ่งที่อย่างเงี้ยฉันก็ทำได้ในสิ่ง
และสิ่งสำคัญที่ได้ประโยชน์สูงสุดตรงนี้ก็คือแรงบันดาลใจ นั่นหมายถึงว่าคนเราจะดีและรุ่งเรืองได้สำคัญที่แรงบันดาลใจ เพราะฉะนั้นความรุ่งเรืองความร่ำรวยย่อมเกิดกับตัวเองแน่นอน
เรียนรู้เทคนิคการใช้ 6 กระปุกเงิน และการให้เงินทำงานด้วยตัวของมันเอง ติดตั้งพิมพ์เขียวทางการเงิน พร้อมโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณใหม่ เพื่อจะทำให้คุณมั่งคั่ง ร่ำรวยได้อย่างรวดเร็วและถาวร